เฮ้ยมึงไปไหนมา
คิดถึงหรอ
เปล่า
สงสัยจะคิดถึงคนจริง 555
เอวันนี้ไอมีไอร์ทำมาบางคูรวยเอปลา
แล้วมาดิรออะไรอะ
ชวนแบบนี้ต้องมีอะไรแน่
มาดื่มกันไหม
โอเค
หลังจากที่ดื่มเสร็จ
พวกกูขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เราด้วย
ไปด้วย
เอาตอนนี้เลยปะ
ไม่เบา
เอาตอน2 นไหม
โอเค
ๆ กลับมาแล้วหรอ
ใช่ ขึ้นไปนอนได้แล้ว
โอเค นี่มึงจะทำอะไร